น้องๆคือตัวแทนของรุ่นต่อไปครับ โรสแมรี่ที่ชำน้ำเอาไว้จนลงกระถางและรากแข็งแรง นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขของการปลูกโรสแมรี่ครับ นำออกมาตากแดดครึ่งวัน เพื่อให้น้องๆได้ทำการสังเคราะห์แสง และเจริญเติบโตเป็นต้นโรสแมรี่ต้นใหม่ ก่อนจะย้ายไปปลูกในกระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ เราควรตัดยอดโรสแมรี่ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการแตกยอด และเกิดทรงพุ่มใหม่ที่สวยงามมากขึ้น และนี่ก็คือโรสแมรี่สายพันธุ์อิตาเลียนคอมมอนที่ตัดยอดเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนน้องที่ก้านยาวๆคือสายพันธุ์ทัสแคนบลูที่ยังคงจะต้องรออีกสักระยะ วิธีชำน้ำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และไม่ต้องลงทุนอะไรเลยที่เพื่อนๆจะสามารถขยายพันธุ์โรสแมรี่ให้มีปริมาณมากขึ้นที่บ้านได้อย่างง่ายดายครับ นอกจากนั้นวิธีนี้ยังสามารถนำไปใช้กับกู๊ดวินลาเวนเดอร์ได้อีกด้วย